แล้วที่ตอบไปในคาบนี่ใช่ความต้องการจริงๆหรือเปล่า ที่แบบเป็นนักดนตรีไปเรื่อย
ทำไมเราจะเลือกฟื้นเรื่องเก่าหรือไงเรื่องวงเรื่องเวิงอะไรเงี้ย
ๆแหม
รู้ดีไปทุกเรื่องเลยนี่เราอ่ะ
เอาก็เห็นตั้งแต่สมัยตั้งวงใหม่
วงมันแตกไปแล้วนาบีก็ไม่อยู่นี่ถูกป่ะ แถมว่าก็ต่อยปากรักซะหน้าบวมเลยไม่เห็นเหรอโซก็วิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้วเนี่ยเห็นมั้ย
ๆทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นใหม่ได้ แพ้น่ะ เขาว่าแพ้อะมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะว่าคนตัดสินว่าแพ้ หรือว่า ไปแข่งขันแล้วแพ้เขานะ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อเราบอกว่าตัวเองแพ้
โอ้ แรงจังฮะแรงไหมอ่ะ
ไม่ได้แรงพูดความจริงเขาเรียกว่าธรรมะสอนคุณ
โอฟี่นะครับ ทิ้งเรานะผมให้เราไปเที่ยวกันเต็มที่เลยนะคนไม่แทบไม่มีทำภารกิจเลยนะครับทำภารกิจน้อยมากแทบเหมือนไม่ได้ทำเลยนะครับใช่ไหมโอฟี่
ก็ฉันจัดการให้แล้วไง
แล้วก็เที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ใช้แรงงานพวกเราให้ไปทำงานต่อทำงานแบบหลังขดหลังแขนแบบแป๊บเดียวเอง แล้วตัวเองก็นอนสบายๆชิวๆไม่ทำอะไรเลย
อ้าวรู้นี่
เรียบร้อย
อ๋อ นะ
ถ้ากรณีนี้เราหักเงินเดือนได้ไหม
เดี๋ยว
เงินเดือนจะหักหลังแกเปล่า
อ่า
เมเบล พาเด็กไปนอน
ว่าไง
สวัสดีครับ
แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
ก็ปกติเป็นอย่างนี้ตลอดดิ
รู้ไหมว่ามันมีแมวสองตัว
เอานะ โอ้ผมวันนี้ผมโดน อะไรต่อมีอะไรอัดตัวผมไม่สวนสักแอะเลยคุณก็เห็นใช่ไหมคุณลิเวียน
โอ้ใช่ไหมว่าไม่ไปไหนคนเดียวเนี่ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ขึ้นมาก็เจอแล้ว
ก็ได้ถ้าไม่เห็นนะ
เทมโปล่ะ
บอกใช่ไหมถ้าขึ้นมาจะต้องเจอเนี่ย ก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรนะถ้าฉันขึ้นมาจะเจอเธอ
เจอสินี่ไงเจอแล้วนี่
เขาไม่เกี่ยวนะ
เจอแล้วนี่ไง
ไม่เห็น
ลงมา ลงมา
ด้วย
โอ้ เอาเดี๋ยวบอกมีแค่ไฟ
โอ้ชิ
ถอยไปซะ
อย่านะเว้ยอย่า
หมัดแล้วหนักไปไหม
ถอยไหมล่ะจะหนีไม่หนี
ไม่หนี
หลบไปกูไปโดบยามา หลบไปกูไปโดบยามา
ฉันต่อยหน้าพวกเธอมาทั้งเทอมนะ เฮ้ยแบกเพื่อนดิต่อยหน้าเอง ไม่จะไปไหนต่อยหน้า
เพื่อนบางคนอาจจะตายได้นะที่อยู่ธาตุมืดตอนเนี้ย
แต่ถ้าไปโดยไม่มีแผนเพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็อาจจะตายได้
มากกว่าเดิม
นายอาจจะแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาตัวรอดได้หรือเอาชนะธาตุมืดเอาชนะอดัมก้าวข้ามที่เอซี่ทำไม่ได้ แต่ถ้านักเรียนคนอื่นที่ไม่มีพลังแบบนายตายขึ้นมาจากการสู้ครั้งนั้นมันจะมีค่าเลย นั่นแหละคือสิ่งที่อาจารย์กำลังแบกรับอยู่ ถ้านายไม่เข้าใจตรงนี้ไม่เข้าใจว่า ศึกทุกศึกไม่ได้มีแค่ชนะกับแพ้ มันมีสิ่งที่แบกรับมากกว่านั้น ก็เข้าใจดีว่าไม่อยากให้มีใครสูญเสีย แต่ถ้าหากทำอะไรโดยไม่คิดตัวนายเองอาจจะเป็นต้นเหตุของการสูญเสียก็ได้
ก็เป็นไปแล้วไง ก็ไอเรื่องทั้งหมดนี่ก็
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
มันก็ได้แหละแต่ถ้ายามจำเป็นจริงๆ
ฉันว่าของฉันโหดกว่า
เจ้ามีอะไรไหน
โอ้โหของฉันมีอะไรนะ
มึงไปสู้ใครแต่ไหน
ฉันโหดกว่าเว้ย ใช่
มันก็โหดจังมีในของในกระจอกอะดีไปเรื่อย
ใช้แค่หมัดก็พอละ
จริงเหรอ อุ้ย โอ้ยรีวิเลียนขอตรงๆนะพ่อมึงตายช่วยกูด้วย
เอ็มโออย่าทำร้ายฉันฉันก็แค่เด็กน้อยตาดำ
ๆนะกูทุบมันให้หมดเลยไหนใครซนอีก
โอ้ยอย่าทำตัว
เทมโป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 
พวกมึงจะเข้าบ้านกันไหม
เทมโป มานี่มานี่มานี่
ก่อนทำนะสิ
อะไร
ทำไมนายต้องตีทีละคนด้วยดิบิเลียน
มึงมีได้ไง
โอ้ย เพราะว่าบางคนที่ไม่เกี่ยวเขาจะโดนด้วยนะคนไหนไม่รู้
ไม่พ่อหยุดก่อนพ่อ นั่นแหละพ่อ
มึงได้ฟังที่กูพูดไหมเนี่ย
รีบเรียกมึงจะปล่อยตัวเองไปต่อยทำไมเนี่ย
แทนที่จะฉันจะตายอีก3 วันฉันจะตายพรุ่งนี้ อย่าลืมซะละว่าเราเล่นดนตรีด้วยความสนุกนะต่อให้
ใช่
จะเจออะไรที่ผ่านมาก็อย่ายอมแพ้กับมัน เอซี่ไม่สินายบีคงภูมิใจแหละที่พวกนายกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้ง
โอ้ พูดโหดเลยว่ะ
นั่นแหละ เราไม่มีนาบีแล้วก็สนุกได้นี่
เอซี่น่ะเรื่องไม่ผิดหรอก เหตุผลที่นายมาเรียนที่นี่เทมโป เพราะว่านายเป็นตัวนาย ไม่ที่เอซี่เลือก
โดนบังคับมา
ก็ใช่แต่เหตุผลที่เลือกมา
ที่เอซี่บังคับมา
ดู
ถ้าจะไปเจอมาอยู่ข้างล่าง
มันคืออะไร
ไม่นะมันมีเป็นผงอ่ะ
ผงเอ๊ะผงไม่ผงอะไรได้มาจากไหน
ได้มาจากห้องหน้าตรงนั้น แล้วจากไปสวนมา
แล้วผงนี่ก็คือมาแทนที่คอลลี่ยืนอยู่หรือเปล่า
ไม่หรอมาจากเราไปสวนก็เห็นแต่เป็นผงอ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่มีตะเกียง
ไม่มีตะเกียง
ใช่ แล้วแต่
โอ้ โอ้ อย่าบอกนะว่า คอลลี่กลายเป็นคาร์บอน กลายเป็นคาร์บอนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ เคต้าค่ะฉันเด็ก นักเรียนโดโรธีดีกว่ามาวางแผนอนาคตไปได้ยัง
โดโรธีจะท่องเที่ยวรอบโลกเพื่อหาผู้ชายที่จริงใจค่ะ
อาจจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า
ขายน้ำชาเย็นไปด้วยเลยได้ไหม
ทำไมล่ะ
เขาก็บอก
เที่ยวรอบโลกไงก็ขายน้ำไปด้วยได้
โอ้โห
แล้วทำไมถึงแบบต้องเดินทางรอบๆเพื่อหาผู้ชายที่จริงใจ
ก็อยากจะมีใครสักคนเพื่อเลี้ยงตัวเองในอนาคตค่ะ
อ๋อ แบบไม่ได้คิดเผื่อเหรอว่าจะอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
ไม่มันหนี
ต้องรอบโลกเหรอ
อ๋อหนูตามจีบเขามานานมากแต่เขาไม่รับรักนะคะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนใจแล้วนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ฉันว่าเธอเหมาะกับผู้ชายที่มีอนาคตมากกว่านี้
จริง
นะ
ตายอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
มานี่คนดูมานี่ คบกันนานขนาดไหน
เอ้า คบมาแล้วเหรอ
นายจำได้ไหมว่าเราคบกันนานแค่ไหนเลยาวโดนดิโดนดิโดนดิ
อ้
แป๊บนึงเราจะขอพูดขอพูดอีก
6 ปี
6 ปี
อ้าว
7 ปี 7 ปี
อ๋อ คบกันอยู่ยังไม่แต่งงาน
ใช่ใช่
ไม่ไอ้7 ปีเนี่ยมันเกินว่าคบมาตั้งนานแล้วนะพอ
อันนี้ก็จริงนะ
มันควรแต่งงานได้แล้วเต็มโปะ
ถ้าคบส่วนใหญ่มันแค่2 ปี 3 ปีไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ลองคิดนะคะตอนเรียนจบอะพอหนูเรียนจบอะคือสารภาพรักกันเรียบร้อยแต่เขาไม่ขอหนูเป็นแฟนเว้ยสุดท้ายคือกว่าจะได้เป็นแฟนกันคือผ่านมาตั้ง2 ปีก่อนอะกว่าจะได้เป็นแฟนนะคะอาจารย์
งั้นเอางี้ อ่ะทำพอลงเลยอันนี้ถอยไปเลย อ่ะถอยหน่อย
ไม่ได้แต่คิดว่าไง
ขอเขาแต่งงานซะตอนนี้
โอ้โห
ขอเลย
ไอโป ทนายสะพายไปให้แล้วนะ
จะพาไปไหนเอออย่า
ไปพูดว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันไม่งอฉันบอกนายไม่งอเขาหรอกอยากไปไปไหน
ไม่ใช่แกของพิการ
โอ้ยขอตอนมึงเกลียดกูปะเนี่ย
กูจะจ้างกูจะจ้างกูจะจ้าง
เป็นอาจารย์ได้ไงเนี่ย
เขาก็ได้บอกว่าอาจารย์จากพวกเราไม่ต้องไปเข้าหมวยใครไง ช่วยไง ฉันไม่หวังดีกับนายเนี่ยทำโปะเอาเห็นไหนเป็นเพื่อนนะ เอ้าไม่เป็นไรอ่ะนี่เอซี่เขาเป็นไรอ่ะ
โ
เขาบอกฉันว่ามันอย่างพวกเราไม่ต้องสนใจหรอกฉันก็เลยไปพูดให้อะไรไง
ไม่เป็นอะไร เอาไงจะไปหาเขาไหมเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ต้องแต่งแล้วลาก่อนเขาว่าอย่างเงี้ย
เราบอกแล้วก็บอกแล้วมีโอกาสรีบซะ
ฉันอุตส่าห์ช่วยนะได้เต็ม
เรียบร้อย
โสดอีกแล้ว
ค่าเชื้อต่อยอะกูไหม
ค่าเชื้อต่อย
ช่วยนายแล้วนะ
ไปเพื่อนโต้งไปแล้วไป
ความจริงมันคือความจริงมันคือตัวเรา
โอ้
ได้เรากินดู
ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองอร่อยขนาดนี้
ถ้า
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองโคตรอร่อยเลย
ป่ะไปเพิ่ม
ไม่ต้องปิดฝา โต้งไม่หนีไปไหนหรอก